ครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ 23 นะครับ 23 ธันวานะครับ พี่น้องมาจากสีคิ้วนะครับ เดินทางมาฮอดสวน มาเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นอยากมาเห็นว่าที่สวนของแท้ของจริงแม่นบ่ครับ อยากเห็นว่าของจริงของยักษ์เขียวนี่ มันเป็นจังใด มาจากไสนะครับ รบกวนบอกพี่น้องเขาหน่อยครับ
มาจากหนองบัวน้อยจ้ะ ตำบลหนองบัวน้อย อำเภอสีคิ้ว
สีคิ้ว มาเอาไปตันหนึ่งเนาะมื้อเนี่ยเนาะ
จ้ะ
พอได้ไปขยายพันธุ์
อย่าไปขยายพันธุ์
เฮ็ดให้โลกตะลึงเลยเด้อครับ ให้มันใหญ่กว่านี้ ให้มันใหญ่ที่เอาไป ให้ใหญ่กว่าที่เอาไปนี่นะครับ ลุงชวนต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่อุตส่าห์ว่าดั้นด้นมานะครับ ก็บ่ไกลนะครับ 40 โลนะครับ ตดต้นส้มเหม็นดอกนะครับ ตดอัดรถไว้ เพราะฉะนั้นสวนลุงชวน สวนนี่ แต่ว่าคงสิใกล้สิเบิดแล้วครับ ใกล้สิเบิดแล้วสวนเนี่ย มีแค่ 3 ตันพันนะครับ เพิ่นก็เอามาปลูก จังใดก็ต้องฝากนะครับ สีคิ้ว หนองบัวน้อย ถ้าผู้ใดอยากเห็นอยากฮู้นะครับ ไปลัดเบิ่งนะครับ FC แถวนั้น อยู่บ้านหยัง บ้านหนองบัวน้อยเลยจ้ะ
จ้ะ บ้านหนองบัวน้อย
โอ้ อยู่บ้านหนองบัวน้อย ชื่อว่าจั่งใดก็ครับ
ชื่อพล พล เคนจันทึก ชื่อเล่นชื่อว่าประทวนจ้ะ
พล พล พละพล
พละพล เคนจันทึก
เคนจันทึก
อยู่หมู่ 10 ของหนองบัวน้อยเลย
อยู่หมู่ 10 ของหนองบัวน้อยนะครับ จังใดก็ฝากนะครับ ผู้ใดอยากรู้อยากเห็นนะครับ ไปเบิ่งที่สวนแล้ว ถ้าเกิดว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดีก็ไปดูแลกัน ไปเพื่อแผ่กันนะครับ บ่ต้องมาฮอดสวนลุงชวน ไปเอาพุ่นได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม มื้อนี้คิดไปเรื่อยอีกแล้วครับ ไปเรื่อยเลยชีวิตนะครับ มาฮอดใส่ เดี๋ยวที่รบกวนให้พี่เพิ่นแนะนำตัวนะครับ แนะนำทั้งรถเลยครับว่าชื่อหยัง หม่องนี้อยู่หมู่บ้านหยังนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องแถวๆ นี้ได้ยินข่าวหรือว่าเห็นในคลิป YouTube ของลุงชวน ที่ได้มาปรึกษาหารือกันครับผม เชิญครับไอ้ ทั้งลงทั้งเว้าเลยครับ
สวัสดีครับ ผมจำรัดครับ อยู่บ้านโคกน้อย ศรีเทพครับ เพชรบูรณ์ครับ
เออ เป็นคนเขต เว้าไปเว้ามาเป็นคนเขตเดียวกับลุงชวนนี่แหละ
พูดละ
มาจาก
ทาง
บำเหน็จณรงค์ <laughs> ชัยภูมิ
กลับบ้านบ่ถึงครับ
เออ มาตั้งแต่โดนแล้ว มันไล่ไปไล่มาเป็นคนบ้านเดียวกัน มื้อนี้ได้เอาอ้อยยักษ์เขียวมาส่งให้เรานะครับ ก็เป็นอ้อยยักษ์เขียวที่
เปลี่ยนเบิ่ง
ครับ เป็นอ้อยยักษ์เขียวที่ปลูกด้วยเครื่องนะครับ มันถี่มันก็เลยลำบ่ใหญ่ แต่ว่าอันนี้อ่ะ พี่น้องมาเบิ่งดินทางนี้ พี่น้องเบิ่งดินบ้านเพิ่น มาเบิ่งใกล้ๆ เลยพี่น้อง เขาบอกว่าวิเชียร แถววิเชียรเพชรบูรณ์นี่มันดินดำน้ำซุ่มนะครับ โอ้ย สะออนดินนะครับ ว่าสีดิน เบิ่งอ้อยขอนแก่นเพิ่นครับ นี่คืออ้อยขอนแก่น ผู้ใดว่าอ้อยขอนแก่นบ่ล้มบ่แม่นแล้วครับ ก็ล้มเพราะมันกันเบิด แต่ถ้ามันยาวพี่น้อง อ้อยไม่ล้มไม่รวย ท่องไว้นะครับ อ้อยล้มแล้วจะรวย เพราะฉะนั้นมื้อนี้สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยนะครับ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ คนละแวกนี้ปีหน้ากะ ผมว่าเราที่ต้องได้เอามา อันนี้เอามาตัน 8 นะครับ เอามาตัน 8 ผมคิดว่าต้องได้อย่างบ่ได้ก็คือ 20 ตันขึ้นไปนะครับ จังใดกับพี่น้องก็มาหาเราก็แล้วกัน คันถ้ามาเบิ่งแล้วถืกใจก็มาซอยสนับสนุนกันนะครับ เกษตรกรนำกัน พี่น้องครับ สุดท้ายก็ลงแล้วนะครับ แล้วเบิ่งลำอ้อยนะครับ อันนี้คือเอาอันใหญ่มาให้เบิ่งเลยพี่น้อง แล้วเบิ่งสภาพเราหอบครับ จักหอบคนหรือหอบหมา เป็นไดลงให้แล้วเป็นมันตรงปกบ่ครับ
โอ้
อ้อยยักษ์เขียวนี่
ใหญ่โพด
ใหญ่โพด
หาคนตัดบ่ได้
โอ้ยไม่ต้องย่านครับเรื่องคนตัดอ่ะเคียงเดี๋ยวนี้เขามีเคียง กินกวบกับกวบกับเลยเอาอันนี้ก็ส่งเรียบร้อยนะครับลุงชวนก็จะต้องเดินทางกลับไปคือเก่านะครับ ไปคอยแต่ต้อนรับพี่น้องที่ไปเยี่ยมสวนนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่อันคุณจำรัดกระไร
ครับ
แล้วก็ฝากให้พัฒนาแล้วก็ให้เผยแพร่ให้พี่น้องเกษตรกรได้มาเบิ่งได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ตัดสินใจว่าสิไปต่อถึงสิพอซ้ำนี่คือเก่งไหนขาดนี่แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ